อ่ะสวัสดีครับผมท่านผู้ชมคลิปนี้เป็น Deck Profile นะ Thunder Empire ที่ซื้อมาของใหม่ก็คือ X ทู บี ที ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมคิดหนึ่งนั่นเองก็ตัวนี้ก็จะเสริมนิดหน่อยนะครับผมมีตัวเสริมหลักๆก็จะเป็นอ่ามังกรกาโอนะครับผมการบล็อกของบัตนะครับ Dragon Shifter มังกรกาโอนั่นเองซึ่งก็สามารถนำมาช่วยในเรื่องของทำให้ skill Overthrow ของบัตที่ตี Six Super Attack เนี่ยเอามาใช้ในตัวมันได้ด้วยแล้วก็ใช้ได้สองครั้งนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้โอเค นะครับ อ่า deck จะปรับเปลี่ยนใหม่นิดหน่อยนะครับผมเอามาเสริมให้ตัวมังกรกาโอเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับก็คือแฟกกับบัดดี้จะใช้เป็นอ่า อ่าแฟกก็จะใช้เป็นกองทัพนะครับส่วนบัดดี้จะใช้เป็นบัดดี้เป็นบัสนะครับผมเพราะว่าตัวที่ออกมาใหม่เนี่ยมังกรกาโอ ตัวที่มังกรกาโอที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจะทำให้ คือมันจำเป็นต้องมีบัสในบัสใน drop ที่จะเอาเข้า soul ไปใช่ไหมดังนั้นแล้วมันต้องเป็นบัสตัวนี้ด้วยมันถึงจะเก่ง นะครับก็เลยมันจำเป็นต้อง มี ด้วยความที่แบบต้องมีแบบใบนี้เยอะนะครับมันต้องลง drop แล้วก็ด้วยความที่เราต้องลงถ้าสมมติจะเก่งถ้าถ้าเอาบอร์ดเวอร์เนี่ยต้องมีตัวเองอยู่นะครับแล้วก็มีบัตที่เป็น Overthrow อีกตัวหนึ่งอยู่ก็คือยืนกันสองตัวนะครับมันจะทำ damage ได้ค่อนข้างสูงแล้วก็ wave ทำได้สูงมากนะครับแล้วก็ปาไม้ตายฟรีได้เลย นะทำให้ตัว deck เนี่ยถ้าสมมุติว่าใส่บัตรเพิ่มเนี่ยมันก็จะจำเป็นที่จะมันก็จะมีความแบบเล่นง่ายนะครับแล้วก็จะเสริมกำลังบุกของไลเทด้วยนะทำให้ไลเทเนี่ยมันบุกหนักขึ้นนะครับประมาณนั้นโอเคก็เลยใส่บัตรมาเป็นบัดดี้ด้วยนะครับ โอเค อ่าเริ่มกันที่ใบแรกครับผมคือบัดดี้ของเราก็คือบัต นะครับ บัต Overthrow นะครับเอาบัตลง drop แล้วก็ call ลงมาได้ในระหว่าง turn เรานะครับ อ่าการนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายนะครับ rest แล้วก็ไม่สามารถถูกยกเลิก skill ได้นะฮะแล้วก็มี Overthrow เข้าใจสาม gauge ทิ้งมือหนึ่งใบใน Attack Phase ครับผมจบ turn นี้ได้ Six Super Attack นะครับ อ่าแล้วก็มี Double Attack ก็คือเอามาบุกนั่นแหละนะครับ เป็นใบบุกที่เก่งนะครับครั้งที่อ่าเมื่อก่อนเราใส่นิดเดียวเราใส่แค่หนึ่งใบนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ยมันคือดักมังกรกาโอก็ต้องจำเป็นต้องใช้ใบนี้ใช่ปะแล้วถ้าสมมติเรามียืนอยู่ด้วยเนี่ยมันจะบุกหนัก นะครับมันจะบุกหนักมากทำให้ผมว่าเพิ่มเพิ่มมาก็จะทำให้ก็ที่พูดไปนะก็จะถ้าเพิ่มมาก็จะทำให้ตัว deck เนี่ยค่อนข้างบุกหนักขึ้นนะครับแล้วก็จะมีมิสเลียนะครับอีก อ่ามิสเลียก็คือ call cost นะครับนำไอนำเวทหนึ่งใบเข้า soul และจ่ายสอง gauge นะครับ Overthrow นะฮะจ่ายสอง gauge ใน main phase ครับผมรีรีเกมนะครับแล้วก็จั่วหกชาร์จสองนะครับยกเว้นตัวเองนะ แล้วก็มี double attack soulguard แล้วก็ lifelink มันไม่ได้รีเกมหรอกมันแค่ยกเลิก skill การ์ดทุกใบนอกจากตัวเองแล้วก็ วนเอาเข้ากองนะครับแล้วก็สับประมาณนั้น ก็คือไซส์สามจะใส่เท่านี้นะครับ ใส่ไว้ตรงนี้เลย ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาจะเป็นไซส์ห้านะ จริงๆ น่าจะพูดก่อนไซส์ห้าจะเป็นซาสกินะครับ ก็คือซาสกิตัวนี้เอามาใช้เป็น item นะ บอกว่า station เอาเอา top สี่ใบเข้าสู่ soul ได้จ่ายสาม gauge นะครับผม มี penetrate soulguard นะ แล้วเมื่อทำการ station นะครับผม เอา monster ที่อยู่ใน drop ไม่เกินสองใบเข้าสู่ soul ครับผม มี overturn นะครับ ก็คือทิ้งมือหนึ่งใบใน attack phase นะครับจนจบ turn ฮะ ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกใบในสนามในระหว่าง Battle Phase นี้นะครับ แล้วเราสามารถ call monster ที่เป็นจักรพรรดิสายฟ้านะครับหรือ Doom Trooper จาก soul โดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับผม ก็คือเป็นใบเอา wave นะครับแล้วว่าเป็นใบกันชีวิตได้ด้วยนะครับ ก็เป็นไซส์ห้าตัวเดียว ใส่มาสามใบนะฮะ ต่อมาจะเป็นไซส์สองนะฮะ ไซส์สองจะมีเป็นบัสสึนะครับ ร่างการตื่นนะสี่ใบ เอากองทัพลง drop แล้วก็ call ลงมาได้นะครับ แล้วก็ระหว่าง turn นะฮะ ไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับ แล้วก็มีอ่าเคาน์เตอร์ทำแอคนะครับ เลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามจ่ายหนึ่ง gauge stand การ์ดนั้น แล้วถ้าเรามี life สี่หรือต่ำกว่า stand การ์ดนี้มันก็จะมี double attack นั่นเอง ก็เอามาบุกอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีบัตรบัสร่างนี้อีกสองใบนะครับ call cost คือจ่ายสอง gauge ใน turn ทำลายไม่ได้นะครับ เมื่อเริ่มต้น battle phase ได้รับ double attack นะครับ แล้วถ้าใน drop zone เนี่ยมี world ซ้ำกันสาม world ขึ้น world ไม่ซ้ำกันสาม world หรือมากกว่าจะได้ฟิอ่าจะได้ triple attack นะครับแล้วก็จะมี overturn ทิ้งมือหนึ่งใบใน turn เราครับบวกคีตาม drop ที่ world ที่ไม่ซ้ำกันใน drop นะครับ ก็คือใส่มาเท่านี้เพราะว่าจริงๆไซส์สองอ่าเพราะว่าไอตัวของดาโกรยอลเนี่ยนะครับ มันจำเป็นต้องเอาบัตลง drop นะทำให้อ่าเราใส่บัตเยอะๆก็จะทำให้มันมีลงง่ายนะครับ ก็ตามนี้เลย ใส่ไซส์สองมาหกใบนะ ต่อมาจะเป็นของใหม่ครับ มังกรกาโอฮะสองใบครับผมเอ่อ call ไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถถูก tap นะครับ ความสามารถยกเลิกไม่ได้นะฮะแล้วการ์ดนี้นะครับการ์ดนี้ได้รับนะครับ overthrow ของการ์ดใน soul นะแล้วเราสามารถใช้ overthrow ได้สองครั้งในหนึ่งเกมนะครับผม แล้วก็มี Dragonfly นะครับผม monster ที่มีเอานะ Dragonfly ก็คล้ายๆแบบ transform ประมาณนั้นก็คือเอาบัตในเอาบัตใน drop เข้าสู่ soul นะครับ และจ่ายหนึ่ง gauge นะแล้วก็ถ้าสมมติว่าถ้าเราสวมใส่จากมือนะครับ ถือว่ามันจะถือว่าเป็น item ด้วยนะแล้วก็มี double attack แล้วก็ soulguard นั่นเองเป็นไซส์หนึ่งที่เอามาใช้ทำหน้าที่เป็น item นะครับ แล้วก็เอามาเล่นกับอ่าบัตโอโทนั่นเองนะครับ ก็คือ เล่นอย่างเงี้ย วางใช่ไหมแล้วก็จะมีบัตอย่างนี้นะครับ แล้วก็เริ่ม battle phase แล้วก็จะกด overthrow สองสองตัว แล้วก็จะตีหนักมากนะครับ ก็คือ six super attack สองรอบ โอเค ต่อมานะครับจะเป็น ปีศาจยิงไม่เลือกหน้าครับโกบุสอีกสี่ใบเห็นเพื่อนลงมาชาร์จจวนครับแล้วมันตีคีคีได้นะครับ ก็ใส่สี่เห็นหน้ากันปกติอยู่แล้วแล้วก็จะมีซาเฟียครับผม ลงมานะคะชาร์จหนึ่ง gauge บวกหนึ่ง life แล้วก็มีเวอร์สองเวอร์นะครับจวนหนึ่งใบนะ ใส่สองนะครับโดน limit เหลือสองใบ นะครับกับใบนี้ก็คือโทโมโนชินนะครับ เห็นเพื่อนลงมานะครับเปิด top สามนะครับเอากองทัพหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเรียงไปใต้กองนะครับก็คือโดน limit ใส่ได้สูงสุดสองใบใน deck นะใส่สองตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี รักษาการนะครับจอมานวินีอาบอกว่าถูกทิ้งมือนะครับชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ถ้ามีเพื่อนอยู่บนสนามได้ชาร์จได้ เก็บขึ้นมือนะครับก็เอามาเล่นกับเพราะว่า deck เนี้ยการที่เอาไว้ทิ้งมือมันเยอะมากนะครับมีทั้งบัส มีทั้งบัสใบนี้นะครับแล้วก็จะมีซาสึกินะครับผมดาโกเรยลก็ทิ้งมือนะครับใบนี้ก็ทิ้งมือจาก โอเวอร์โทร นะฮะ แล้วซึ่งใน deck นี้การที่ทิ้งมือมันเยอะนะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใส่ใบนี้มาก็จะค่อนข้างมีประโยชน์นะครับกับ deck เป็นตัว free cost นั่นเอง แล้วก็จะมี Thunderbird ครับผมเอามาเพิ่มมือได้บอกว่าเมื่อตีนะครับถ้าในบอร์ดมีสาม สามใบหรือมากกว่าได้จั่วนะแล้วก็ถ้าลงจากเทคได้ชาร์จสอง gauge นะครับผมใส่สองใบนะ โอเคแล้วก็จะมีไซศูนย์อีกใบหนึ่งจะมีข้างสีเหลืองนะครับ เมื่อลงสนามนะฮะสามารถทิ้งมือหนึ่งใบนะครับเพื่อชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็เห็นเพื่อนจั่วนะครับตามนั้น โอเคมีเท่านี้เลยนะครับผม อ่ะต่อมานะครับเป็นเวทมนต์ เวทมนต์เนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมนะครับจะมีเราไว้สามใบ นะฮะ ก็คือรู้อยู่นะครับ ก็ทิ้งมือแล้วก็ power คู่แข่งแล้วก็คีลบทั้งบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมีการตื่นของจักรวรรดิสายฟ้านะฮะชาร์จหนึ่ง gauge บวกหนึ่ง life นะครับจากนั้น อ่า drop มีสามอ่า drop มีสามโบยกขึ้นมือหกโบได้จั่ว ครับ เอ้ยถ้า drop มีสามโบได้ขุดหนึ่งใบนะครับ ก็จะมีปราสาทนะครับปราสาทอีกสามนะฮะ เออการยกแล้วก็สามารถ sac แล้วก็เพื่อที่จะให้ damage ครั้งต่อไปเนี่ย ลดลงสามหน่วยได้แล้วก็จะมี คลื่นมังกรจอมมารฟ้าคำรุนครับจ่ายสอง gauge ทำลายการ์ดทุกใบแล้วก็จั่วตามการ์ดที่ทำลายไปนะครับเอามาสู้กับ Chaos นี่ค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับเคลียร์บอร์ด Chaos ได้ดีมาก แล้วก็จะมีคำสาบานครับผมใส่สองใบฮะชาร์จ gauge เท่ากับจำนวน world ไม่ซ้ำกันในสนามแล้วก็เพิ่ม life ตามการ์ดที่เข้า gauge ไปนะครับ แล้วก็จะมี กุญแจนะครับดอกที่หนึ่งในการเชื่อมโลกดาโกโนก็คือเอามากันตายนั่นเองถ้า drop เรามีเวลห้าเวลนะครับหรือมากกว่าก็จะใช้ได้ใช้ปุ๊บก็เคลียร์บอร์ดนะครับแล้วก็เคลียร์มือ จั่วหกใบแล้วก็ได้แล้วก็ ทั้ง turn นี้จะไม่รับความเสียหายนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่า turn หน้าเนี่ยจบความไม่ได้เราก็จะเป็นฝ่ายแพ้แทนนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีจูปิเตอร์บาเรียนะครับเอามาถอด soul ก็คือ โดนโจมตีใส่พลังชีวิตก็คือยกเลิกการโจมตีแล้วก็ถอด soul จากการ์ดในสนามก็เอามาถอดซาสกินะครับแล้วก็เพิ่มหนึ่ง gauge heal หนึ่ง life แล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับ แล้วจะมีมังกรสายฟ้านะครับส่งพลัง ไล่ปุ๊บนะครับผมอ่าจั่วหนึ่งใบแล้วเลือก monster ที่สู้อยู่นะครับบวก power สี่พันแล้วก็ defense อีก สี่พันนะ ก็มันเป็นเหมือนเป็นไล่ฟรีเพราะไล่ได้มือคืนนะครับแล้วก็เพิ่ม power defense ได้ แล้วก็จะมี Knight Thunder อีกใบหนึ่งนะครับตามนั้นเวทมนต์จะมีเท่านี้เลย นะฮะ เวทมนต์ไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่ ต่อมานะครับแล้วก็มีไม้ตายยี่สิบหน่วย นะครับผมอีกสองใบผมจะไม่ได้ใส่เป็นซ่อมเก่าละผมจะใส่เป็นไม้ตายใหม่ นะครับก็คือจ่ายสิบสอง gauge นะครับแล้วก็ cost ในการใช้ก็จะลดลงตามอ่า cost ในการใช้ก็จะลดลงตาม wave ที่ตีใน turn นี้นะครับแล้วก็ยิงยี่สิบหน่วยห้ามลดทอนได้ นะครับก็คือเวลาที่เรา อ่าลงเป็นเล่นเป็นบัสใช่ไหมแล้วก็ เวลาเรามีบัสนะครับเราก็จะมีใบนี้อยู่สมมติว่าเรามี อ่าบัส อยู่ใน soul นะครับเริ่ม battle phase มาเราก็จ่าย cost ของ Overthrow ไปเราก็จะตีได้อันตัวนี้ตีได้หกรอบอันนี้ก็ตีได้อีกหกรอบนะครับแล้วก็สามารถปาไม้ตายได้โดยจ่ายศูนย์ gauge นะครับแล้วก็ยิงยี่สิบหน่วยนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็จะทำให้ตัว deck เนี่ยค่อนข้างบุกบุกหนัก มากขึ้นนะครับ ก็วิธีการเล่น เหมือนเดิมเลยครับผมถ้าสมมุติว่าจะไป วิธีการเล่นก็สามารถไปดูที่คลิปเก่าได้นะคลิป deck profile ไรที นะครับผมลงไปไม่นานนี้เองอาทิตย์ที่แล้วมั้งเฮ้ย เดือนที่นี้ไม่รู้เหมือนกัน ประมาณไม่กี่คลิปหลังเองนะครับ deck profile ไรทีก็คือเป็นการเล่นนะครับแล้วก็การอธิบายประมาณนั้นก็คลิปยาวอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็ deck นี้ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับแค่เพิ่มเป็นบัสสึแล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรให้มันเข้ากับอ่าตัวใหม่นะครับก็คือ มังกรกาโอมากขึ้นนะทำให้ตัว deck เนี่ยเล่นง่ายกับไอ้พวกนี้มากขึ้นนะครับแค่นั้นเองแล้วก็ ใครจะไปเปลี่ยนอะไรก็สามารถเพิ่มปรับเปลี่ยนได้เลยวิธีเล่นไม่ต่างจากเดิมเลยครับผมก็ลงอ่าถ้าสมมติว่ามีบัตใน drop ก็เอากาโอลงแล้วก็ คือวิธีเล่นเหมือนเดิมก็ยืนซ้ายขวาแล้วก็ มีกาโอแล้วก็มีท่ารำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมเลยนะครับผม อ่ะคลิปก็แค่นี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับผม